โอ้ยมีรถหลายคันมากเลยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคันนะ ก่อนครับ อธิบายครับว่ารถนะฮะ รีวิวไปแล้วจัดตรงนี้นะฮะคันต่ออันนี้ก็ถอยหลังแล้วเดินหน้าได้เหมือนกันนะครับมีทั้งหมดกี่คันนะให้ดู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ก๊อตจิขี้อวดค่ะ
<laughs> วันนี้เอาอะไรมาอวดเพื่อนๆครับ
นี่
นี่นะฮะก็คือโอ้โหรถก่อสร้างนะฮะ รถก่อสร้างนะฮะซื้อมาจาก ซื้อมาจากแพรวไพนะครับใครซื้อมาให้
เธอไป
มาม่าซื้อมาให้ต้องทำไงครับ
เอา
ขอบคุณครับน้องจุ๊บป่ะ เร็วจุ๊บเร็ว อืม โอ้โหรักมาม่ามากเลยนะ โอเคไหนป้าขอดูหน่อยครับ อุ้ยมีรถหลายคันมากเลยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคันนะ เป็นรถ เที่ยวไว้ซ่อมนะฮะโอ้โหมีรถยกด้วยนะครับมีรถรถยกรถ Forklift นะฮะเต็มไปหมดเลย โอเคนะครับเป็น toy car นะครับอืมเป็นเอ่อ ดึงถอยหลังนะครับแล้วก็มันจะไปข้างหน้านะฮะมันสามารถแบบถอยหลังแล้วไปข้างหน้านี่ส่วนด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับก็มีบอกว่าเขาจะไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับ โอ้โอเคอ่ะแกะเลย แกะเลยครับ โอ้ย โอ้ยสุดยอด อืมนี่ครับของเล่นแพรวไพเยอะมากนะฮะใครอยู่ที่ดำเนินสะดวกก็แวะไปซื้อได้นะ โอ้มาทีละคันครับมาดูก่อนครับ อธิบายครับว่ารถอันไหนทำอะไรได้บ้างครับ
แป๊บหนึ่ง
ตกลวงกาวเลยฮะ <laughs> เอาทีละคันครับเอาทีละคันครับเอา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 จะครบทุกคันไหมเนี่ยวันนี้จะรีวิวครบทุกคันไหมครับ อุ้ยเอาทีละคันครับทีละคันครับไหนไหนเอามาให้ดูกันครับทีละคันครับอันนี้คืออะไรทำอะไรได้มั่งครับ
รถ เอ่อมัน
รถกระเช้านะฮะยกได้สูงมากๆเลยโอ้โห
มันหมุนได้ด้วย
หมุนได้ด้วยนะฮะ สีส้มอะโอ้โห
ได้ด้วย
สามารถเอาคนขึ้นกระเช้าไปได้นะครับ
แต่ไม่มีคน
แต่ไม่มีคนนะครับนี่สามารถยกกระเช้าขึ้นไปได้นะ
นี่อย่างนี้ได้ด้วย
อ่าพับได้ครับแล้วก็ยกได้ก็ถอยหลังแล้วไปหน้าไหม
อืมต้อง
ถอยถอยถอยดูถอยดูซึ่งสีแดง โอ้ <laughs> อ่าครับพื้นมันพื้นไม่เรียบนะครับไปได้ไปได้อยู่
อันนี้ก็เหมือน
อ่ะ อันต่อไปครับอันนี้คือ อันนี้คือ
รถ
รถกระเช้าเหมือนกันนะครับ จะใช้แบบดึงยกขึ้นไปนะฮะ อ่า โอเค นี่ถอยหลังแล้วไปหน้าครับ ขอดูหน่อยครับ อุ้ย นี่นะฮะ เป็นรถ รถที่แบบยกใช้ยกขึ้นไปนะฮะ ยกปื๊ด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 เนี่ย สามารถยืดได้อีก ยืด คันนี้รีวิวไปแล้วจอดตรงนี้นะฮะ รีวิวไปแล้วจอดตรงนี้นะฮะ คันต่อไป คันต่อไปฮะ คันต่อไป อันนี้คือรถอะไรครับ
รถ เอ่อ รถยกของแต่มันเป็นที่หนีบ
อ่ารถที่หนีบของแล้วเอาไว้ยกนะฮะ เป็น Forklift ไหนดูหน่อยป้าดูหน่อย นี่นะครับ โอ้ย สามารถยกอย่างนี้ได้ ยกอย่างนี้ได้ โอ้ย นี่ไว้ยกนี้ โอ้ นี่นะครับ แต่อันนี้แบบถอยหลังแล้วไปข้างหน้านะ เนี่ย นี่นี่ถอยหลัง ถอยหลังนี่ฮะ แล้วก็ไปข้างหน้าปูนล้อก็หมุนนะฮะ นี่ฮะ โอ้ย ใช้ได้ฮะ โอเค นี่ฮะ อันนี้มันไม่เรียบนะเนี่ยวางอ่ะคันต่อไป คันต่อไปฮะ
ที่ยก
คันต่อไปครับ อันนี้คืออะไรครับ
ที่ยก
เป็น Forklift เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเป็นที่เกี่ยวนะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยครับ นี่นะครับ เป็น Forklift สีส้มนะฮะ อันนี้คือจะมีที่เกี่ยวยกยกของขึ้นไปนะครับ นี่ครับ สามารถยกขึ้นไปอย่างนี้ได้ นี่ครับ สามารถยกขึ้นไปได้ นี่ยอด ยกสูงฮะ อ่ะโอเค Forklift คันต่อไปฮะ คันต่อไปโอ้โห
อันนี้ทำคันธรรมดา
อันนี้เป็น อันนี้เป็น Forklift สำหรับยกของในห้างนะครับ ยกพาเลทนะฮะ หามาดูหน่อย นี่นะครับ เป็นอ่า Forklift นะฮะสำหรับยกพาเลทขึ้นไปนะฮะ ด้านบนนี่ นี่ครับ สามารถยกได้แบบนี้ นี่ นี่ โอ้สุดยอด <laughs> น้องจูนหัวเราะอ้าววางเรียงกันเลยครับ เรียงกันทางนู้นครับ เรียงทางนู้นครับ อ๋อ โอเค คันต่อไปครับ
อันนี้รถตักดิน
อ่ารถตักดิน อ่า คันต่อไปครับ คันนี้คืออะไรครับ
รถไถ
คันนี้เอาไว้ไถได้นะครับ เป็นเอ่อรถ Forklift แต่ไว้ไถได้นะฮะ นี่ก็ยกขึ้นไปได้ฮะ โอ้ย
หรือว่าจะยกขึ้นไปได้หมด
อ่า นี่ครับ เป็นการไถไถแบบนี้ครับ ถอยหลังแล้วเดินหน้าได้ทุกคันเลยนะฮะ โอเค คันต่อไปครับ คันต่อไปครับ โอ้ย อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
อันเดิมมันยกได้เหมือนกัน
คันเดิมนะฮะ แต่ว่ายกได้เหมือนกัน อันนี้ไว้ ไว้ โอ้ มี มีนี่ มีเขาเรียกว่าอะไรแหลมๆเนี่ย แหลมๆ เอาไว้ไถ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  วู วู <laughs> อันนี้ไว้ไถดินนะ ใช่ไหมไม่ ไม่รู้นะฮะ โอเค ใครรู้บอกด้วย อัน อันนี้ก็ถอยหลังแล้วเดินหน้าได้เหมือนกัน อ่ะ คันต่อไปครับ
คันนี้ก็เหมือนกัน
คัน คันนี้ก็เหมือนกันครับเอาไว้ทำอะไรคันนี้
ยก
เอาไว้คีบป่ะ
เอาไว้ยกของ
เอายกของเหมือนกันนะฮะโอ้โหแต่อันนี้มันดูเหมือนจะเป็นที่คีบนะ
ที่คีบของกลมๆ
อ่ะ ที่คีบของกลมๆโหไม่รู้เหมือนกันนะฮะใครรู้บอกด้วยนะฮะอันนี้นะฮะโอ้โหยกได้เหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นสลักเลื่อนได้ฮะสุดยอด
อันนี้น่าจะเหมือนกันหมด
อันนี้อันนี้ก็ถอยหลังแล้วเดินหน้าได้เหมือนกันนะครับมีทั้งหมดกี่คันนะให้ดูหน่อยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคัน
มีทั้งหมดแปดคันนะครับโอ้คุ้มค่ามากๆนะครับสุดยอดเลยซื้อมาจากแพรวไพนะก็จีชอบคันไหนมากที่สุดครับ
หมดเลย
ชอบทั้งหมดเลยนะครับโอเคขอบคุณมาม่าด้วยที่ซื้อมาให้นะครับ ไหนขอบคุณสวยๆสิ ขอบคุณครับขอบคุณมาม่านะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กด
แชร์
กด
กระดิ่ง
กด subscribe ให้น้องก๊อตด้วยนะครับและใครที่อยากส่งของมาให้น้องก๊อตจิอวดก็อย่าลืมส่งมาได้เลยที่ตรง ตรงนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไป
บ๊ายบาย
เล่นต่อดิ รถยกรถ
คันไหนยกคันไหนครับ โอ้คันนี้ลอยไปแล้ว
จุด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 
อือหือ
ก็จิเราไปปาจากกันนะ
ยกไหนทำให้ดูหน่อย อืม
อย่างนี้ได้ด้วย อันนี้ อันนี้ปีนได้
อืม
ปีนขึ้นมาเสร็จแล้วแล้วก็ข้ามไป